Autonomy is an illusion.
เมื่อคุณเล่นเกม Apex Mobile แล้วอยากได้ skin Battle Pass หรือลายปืนใหม่ๆ เราขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ด้วยระบบ Official มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคน หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้เลย หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป แถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆ เด็ดๆ กิจกรรมดีๆ ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ เพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก UID และชื่อตัวละครให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ชำระเงินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโอนธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดำเนินการต่อ ยอมรับดำเนินการต่อให้เรียบร้อย สแกนจ่ายเงิน กดยืนยัน เพียงเท่านี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อย อย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงิน เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%แบบ Official ที่ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ ว้าว
อะไรแบบนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายตามมา แต่ก่อนผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของจริงของปลอมนะ โอเคฝั่งนู้นผมซีเรียสเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมมาซีเรียสเพราะว่าหลังจากที่ผมแบบ เป็น content creator เองอะ
We have some form of control still,
เชี่ย แม่งแบบต้อง
making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more
จริงจังว่ะ ตีนตีน ตีนตีน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
loudly or quietly.
ยิงต่อสู้
หนึ่งตัว
Or people can't even decide what color to wear or which burger to eat. What does it matter, man? Autonomy is an illusion.
อ๋อมีปืนเหรอ
ยิงต่อสู้ ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
นี่
ศัตรูกำลัง
Autonomy is an illusion.
กำลังยิงต่อสู้ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
โอ้ข้าแต่กอดปืนที่กูต้องการไปไหนหมด
Autonomy is an illusion.
วางประตูวาร์ปแล้ว รอบที่ 2เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
อ้าว
safe zone
ใช่เหรอ
reload
ว่าตรงนี้มีสิทธิ์ตายได้เลย
คุณตกเป็นเป้าของ
เออชุบมาดิ
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้ สังหารศัตรูแล้ว
มาแล้วปืนกูมาแล้ว
Most people can't even decide what color to wear.
ใครจะว่าไงไม่รู้นะแต่ผมบอกเลยว่าปืนเนี้ยแม่งขี้โกงชิบหายเลยอะ
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
ดูดิดูดิ ถ้ามันได้ยิงฟรีๆอ่ะคือแบบถ้ามันได้ยิงฟรีๆนะคืออาจจะอัดสวนชาวบ้านไม่ได้หรอกแต่ถ้ามันได้ยิงฟรีๆนะ โอ้โหเลยอ่ะ
Autonomy is an illusion.
คือแบบถ้าปืนนี้ คนปะวะ ถ้าปืนเนี้ยมันได้ยิงฟรีๆนะเว้ย ของจริงอ่ะ
อีก1 นาที วง safe zone อยู่ไม่ไกล
Autonomy is an illusion.
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ผมรอนี่อยู่อ่ะมันยังไม่มีเลย เจอศัตรูไว้เนาะ สำหรับผมอะผมมองว่าเล่น TPP อะมันเล่นง่ายเว้ยจริงๆคือไม่ได้ว่าอันนั้นนู่นนี่นะแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเล่นง่ายอะ <laughs> มันสนุกกว่ามันกินง่ายกว่า มันรู้ movement อะไรด้วยแต่แค่ต้องระวังเรื่องของอันนี้อย่างเดียวพอ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ดี
หลังหินหลังหินหลังหินเพียบ
เราอยู่ข้างในพบเป้าหมาย
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
ที่
Care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
People can't even decide what
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย ฉันจะยกเลิก ที่บอก
Does it matter, man?
สังหารศัตรูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาเป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
อีกรายแล้ว ผู้นำสถิติสังหารเหรอเยี่ยมเลยระวังมีผู้นำสถิติสังหารรายใหม่ก็ฉันคือผู้นำสถิติสังหารมีกระบอกลดแรงฉีดพลังงานตรงนี้เลเวล 3มีพานท้ายตรงนี้
Autonomy is an illusion.
มีปืนดีๆไหม
เลเวล 3
รอมานาน Finally
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันว่าฉันคงต้อง
มี Phoenix Kit ตรงนี้กำลังเตรียมประตูวาร์ป
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
Autonomy is an illusion.
วางประตูวาร์ปแล้ว
อยู่ไหนครับพี่พวกพี่อยู่ไหนครับผมมาครับพวกพี่แล้วครับ เหลือ4ทีมแล้วครับ
กำลังยิงต่อสู้
มีดีโวชั่นตรงนี้ กำลัง reload รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
วันนี้ครับวันนี้เหรอครับ
รายสุดท้ายถูกจัดการแล้ว มีศัตรูอยู่ตรงนี้
สวย
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
ข้างล่างเหรอ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
ตัวนู้นเขายิงกันอยู่ไปเถอะไป ตีนู้นน่าจะหมดแล้วล่ะ let's go
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
กำลังรักษาขอเวลาเดี๋ยว
ตัวนู้นมีตีนแน่นอน1,000,000%จ้ะ
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมนั้นแล้ว มิตินี้ดูมีพัฒนาการนะ ทีมสุดท้าย กำลังยิงต่อสู้
น็อกศัตรูแล้ว
น็อกอีกรายแล้ว
หมด
ศัตรูแล้ว
Autonomy is an illusion.
เมื่อคืนมาร์ทพี่สรุปเมื่อคืนมาร์ท
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
Autonomy is an illusion.